เปิดตำนานเนวินเจ้าพ่อบุรีรัมย์ในปี 2531 นายเนวินชิดชอบบุตรชายของนายชัยชิดชอบนักการเมืองผู้มีอิทธิพลมากในจังหวัดบุรีรัมย์โดยนายเนวินรับสมัครเลือกตั้งครั้งแรกในสังกัดพรรคสหประชาธิปไตยซึ่งได้เป็นสสสำเร็จตามมุ่งหวังต่อมาได้ลงรับเลือกตั้งในนามของพรรคสามัคคีธรรมจากนั้นหลังเหตุการณ์พฤษภาธมิฬนายเนวินได้ย้ายไปลงในนามของพรรคชาติไทยทว่าเขาได้เกิดความขัดแย้งกับพรรคชาติไทยขึ้นจนได้รับความช่วยเหลือจากนายชัยชิดชอบผู้เป็นบิดาทำให้เขาได้ไปสังกัดพรรคเอกภาพในเวลาต่อมานายเนวินได้ก้าวขึ้นเป็นเลขาธิการพรรคในปี 2539 เขาได้รับเลือกให้เป็นสสอีกสมัยจากนั้นต่อมานายเนวินได้ย้ายกลับเข้าพรรคชาติไทยอีกครั้งและลงรับเลือกตั้งในปี 2544 ในสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 11 แต่ทว่าพรรคชาติไทยกลับได้คะแนนเสียงปาร์ตี้ลิสต์มาไม่ถึงชื่อนายเนวินจากนั้นนายเนวินได้ย้ายไปสังกัดพรรคไทยรักไทยจนในปี 2548 เขาได้ก้าวขึ้นเป็นถึงรัฐมนตรีประจำสำนักนายก